ตั้งตรง กลางทางน้ำไหลเลยนะครับตัวนี้ นี่เป็นต้นเล็กของต้น ชื่อกลางนี่กางขี้มอดนะครับ ชื่อตามท้องถิ่นนี่มะขามป่านะครับต้นคาง แดงคางดงคางป่านะครับก็คล้ายๆพวกต้น พฤกษ์นะครับที่อยู่ใน วง ถั่วนะครับวงสกุลเดียวกันนะครับกับต้นพฤกษ์ ไม้ลำต้นคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะการออกใบนะครับ ใบนี้ออกเป็นใบลักษณะ เป็นใบแบบประกอบ แบบขนก สองชั้นนะครับ ปลายใบออกคู่นะครับ ออกเรียงสลับกัน เป็นแถว ตรงเป็นแนวตรงกันนะครับ ขนาดใบก็ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่แต่ต้นนี้มันเล็กนะครับใบก็จะเล็ก ขนาดใบก็ ประมาณสัก1 เซนนะครับใหญ่เต็มที่ยาวก็ประมาณ2ไม่เกิน 2.5 เซนนะครับ มาดูต้น ที่มันมีอายุ แก่นะครับ เปลือกก็จะเป็นสีน้ำตาลออกค้ำนะครับขรุขระ คล้ายๆชิงชันนะครับ ถ้ามองไกลๆ แก่จนเห็นแก่น ก็เป็นไม้ขนาด กลาง ถึงใหญ่ได้นะครับ แหล่งกระจายพันธุ์ก็พวกป่าผลัดใบแล้งนะครับ ป่าผลัดใบแล้งป่าดิบแล้งก็จะพบเจอได้นะครับ สำหรับต้น มะขามป่า ก็พามาดู แก่นสารนะครับของต้น กางขี้มอดนะครับหรือว่าต้น คางป่านะครับมะขามป่า ไม้ก็ คล้ายกันนะครับกับไม้พฤกษ์ ต้นซึกต้นพฤกษ์นะครับลักษณะไม้ก็เป็นไม้พวก เนื้อเนี่ยไม่ได้แข็งทนทานอะไรมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะครับก็มีแก่นสารที่เข้าแก่น ได้ดีนะครับ โตก็ไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะครับ ใกล้เคียงกับต้นพฤกษ์นะครับที่อยู่ในวงศกุลเดียวกัน แก่นสารก็คล้ายๆกันนะครับลักษณะสีสันลวดลายตกเป็นโทนสีน้ำตาล ต้นนี้ก็อายุ10 ปลายๆนะครับตัวนี้ แค่ไม่ใหญ่เฉยๆนะครับแต่ดูลักษณะไม้ก็ ไม่ว่าจะถากตัด ก็ ไม่ได้ยากมากมายนะครับ ก็ใช้งานก่อสร้างบ้านเรือนได้นะครับที่ ไม่โดนแดดฝนเต็มๆนะครับ